ดูพ่อหน่อยเข้าครัวกันดีกว่า น้องนนท์เรียบร้อยแล้ว น้องนนท์ได้อะไรลูกไส้กรอก เช้านี้น้องนนท์ได้ไส้กรอกได้แอปเปิลได้นม รอเข้าห้องเรียน
ตอนแรกก็แหละไทยมาด้วย
เออคาบแรกภาษาไทยด้วย <laughs> โอ้โห เตรียมน้ำยัง เตรียมน้ำพอครูขิกอะน้ำเปล่าอะ คนนี้พ่อหน่อย เอ่อ ผัดไอ้นั่น ผัดสตอ ใส่หมูสามชั้น พ่อบาน พ่อบานไม่ใส่เสื้อ
ร้อนร้อน
โอ้ยน่ากินหอมพี่ เนี่ยน้ำเนี่ยใส่คุกกี้ ละค่ะ <laughs>
แล้วก็น้ำล้างโคกอีก
เออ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  แต่นิดเดียวพอเยอะไปแล้วน่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแซ่บไหมนะคะ เดี๋ยวเตรียมยาหลังอาหารให้น้องนนท์ก่อน เอาเข้าห้องน้ำ ระวังลื่นนะลูก แม่ลงน้ำยาไว้ แก้ไอละลายเสมหะ ยังคงต้องกินอยู่แม่ลูก ส่วนนี้เองนะคะ อาการดีขึ้นประมาณ เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นอาการไออย่างเดียวเลย ไอกับเสียง นะคะ คาดว่าเดี๋ยว วันอาทิตย์นี้ถ้าไอยังไม่เบา แม่นี้จะไปเอ็กซเรย์ปอด น้องนนท์น่ะเอ็กซเรย์ปอดแล้วไม่เป็นไร แต่แม่นี้อ่ะ เอ่อ ยังไม่ได้เอ็กซเรย์ เพราะว่าวันนั้นน่ะ วันที่ตรวจเจอ วันที่สองกรกฎาคมอ่ะ อยู่ในห้อง แล้วหมอเขาไม่ได้เข้ามาตรวจเราอะไรเลย เพราะว่าเราอ่ะ เป็นผู้ที่แบบไม่ยินยอมลงไปตรวจข้างล่างเอง เพราะว่าข้างล่างมันเป็นจุดเสี่ยง แล้วเราก็เป็น เราไม่อยากลงไปเสี่ยงนะจุดนั้น เราก็เลยใช้การพบหมอโดยการวิดีโอคอล นะคะ ในการวิดีโอคอลคุยกับหมอคุยถึงอาการ เออ เลย เลยไม่ได้เอ็กซเรย์ปอด แต่ว่าถ้าหากว่าสองสามวันนี้แม่นี้ยังไม่ ยังไม่เบาอ่ะนะ คือไอมันยังไม่หายอะไรอย่างเงี้ย ว่าจะเข้าไปเอ็กซเรย์ปอดในวันอาทิตย์นะคะ อืม คือมันเหนื่อยแล้วก็เพลียเนาะ เหนื่อยหายใจแทบไม่ทันเลยค่ะ ยอมรับเลย นี่ เดี๋ยวกินวิตามินซีไป วิตามินซี ช่วยได้หน่อย น้องนนท์ น้องนนท์ก็กินสาหร่าย ดี เอช เอ กินได้แล้ว หายป่วยแล้วกินได้ อาการโดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะ ใช้ชีวิต ปกติประจำวันได้ นะคะแต่ว่า เวลาจะทำอะไรก็ใส่ถุงมือแค่นั้นเองพ่อหน่อยเขาจะเป็นคนที่แบบเนียบมาก ละเอียด ก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะ เราก็เซฟตัวเองเราสุดๆอ่ะ แต่ว่าเนื่องจากเด็กไปโรงเรียนและที่โรงเรียนเนี่ยเด็กติดกันเยอะมาก ทุกห้องนะคะ ทุกห้องไม่ใช่มีแค่ห้องลูกเรานะ ทุกห้องเลย แต่มาตรการของโรงเรียนก็คือมาตรการนะคะ อันเนี้ย เป็นจุดด้อยจุดบกพร่องของเขาเลยช่องหลวมช่องโหว่อะไรของโรงเรียนเขาต่างๆนานา ซึ่งมันคุมได้ยาก เขาไม่มีมาตรการมาให้วัด เอ ที เค ก่อนไปนะโน่นนั่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ย ในกลุ่มของคนบางคนเขาก็ทำแล้วอย่างเราอะทำในอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็ละเลยอย่างเงี้ย มันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ ทำใจค่ะ เช้าๆในห้องสังคมรอบกว้างแสงมันก็จะส่องมาลำไหล ไปไหนแล้วคนอ่ะ คนไปขี้อยู่ เอ้ยมันแอบกินไอ้นี่ถึงว่าละมันไอกินไม่ได้นะนนท์ พ่อลืมปิดหน้าต่าง นนท์กินไอ้นี้ไม่ได้นะ ขนมเนี่ย ซ่อนก่อน กินไม่ได้นะลูก นนท์กินเมล็ดทานตะวันยังไม่ได้นะไอมากเลยนะ โนโน นั่น ยังลูกอย่าเพิ่งกินนั่นเห็นไหมมันแห้งมันไอ เอ๊ะทำไมบอกไม่ฟังกันนะ มันไอแล้วมันทรมานมันหายยากนะลูก ถ้าไม่หายต้องกลับไปเอ็กซเรย์ปอดอีกรอบนึงอะนะ ไอ้โควิดเนี่ยไวรัสมันลงปอด แม่บอกแล้วไง แปดโมงแล้วนะ ไหน ไม่เอานะลูกอย่าแอบกิน เอาวางข้างล่างตรงนี้ได้ไหมอ่ะ หน่อย ตรงเนี้ย
แม่ทำพูดแล้ว
โอ้ย ไม้กับขี้แมว นี่พ่อหน่อยเตรียมไว้ให้แล้ว ผัดกะปิ ผัดสตอ กินข้าวท่านผู้ชม สตอ ผัดกะปิ ใส่หมู วันนั้นวันนั้นกินใส่กุ้งเนาะ วันนี้กินใส่หมู สวัสดีค่ะ ยุงเยอะนะหน่อย ข้างนอกอะ มามามา สตอผัดกะปิ อเมริกาโน่น้ำผึ้ง แบบร้อน ไปกวดหญ้าข้างนอกยุงกัด หน่อยใส่พริกบดถุงเลยเหรอ เผ็ด เผ็ดอย่างเดียวเลย ด้วยกาแฟอเมริกาโน่น้ำผึ้งนะ ซื้อสตาร์บัคไว้ติดบ้าน ซองแค่นี้จิ๋วๆ แซ่บค่ะแซ่บแซ่บกินได้แค่นี้ แซ่บมาก